เนื่องจากปัจจุบันมีการใช้งานสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันมิจฉาชีพก็ใช้เป็นช่องทางในการหลอกลวงประชาชนในหลายรูปแบบ ล่าสุดได้รับข้อมูลว่ามีผู้เสียหายหลายรายเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และตามสถานีตำรวจท้องที่ กรณีถูกคนร้ายหลอกให้เล่นพนันประเภทหวยออนไลน์ โดยให้โอนเงินก่อน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงอยากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนระมัดระวังอย่าหลงกลตกเป็นเหยื่อ สำหรับวิธีการของคนร้ายจะแอดไลน์ของเหยื่อ จากนั้นจะส่งข้อความโฆษณาชักชวนให้ประชาชนเล่นหวยออนไลน์ ซึ่งเป็นการพนันออนไลน์อย่างหนึ่ง แล้วหลอกล่อเหยื่อเสนอโปรโมชั่นพิเศษ โดยอ้างว่าจะให้เครดิตเป็นวงเงินมากเป็นสองเท่าของเงินที่เหยื่อสนใจ แต่จะอั้นวงเงินไม่เกิน สองพัน บาท โดยส่งลิงก์มาให้เหยื่อกด เมื่อเหยื่อสนใจอยากได้จำนวนเงินสองเท่าตามที่คนร้ายอ้าง ก็จะกดลิงก์ที่คนร้ายส่งมาให้ เมื่อกดลิงก์ไปแล้วจะปรากฏบัญชีธนาคารที่ให้เหยื่อโอนเงิน ทั้งนี้ บางคนหลงเชื่อโอนเงินไปยังบัญชีธนาคารที่คนร้ายแจ้งมา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบัญชีธนาคารที่คนร้ายไปหลอกลวงให้เปิดบัญชีแทน เรียกว่าบัญชีม้า ก่อนจะส่งข้อความกลับมาว่า คุณเป็นผู้โชคดี ได้รับเครดิตคูณสองเท่า จะได้รับเงินโอนให้ในเวลาหลังเที่ยงคืน พอถึงเวลากลับไม่มีการโอนเงินให้ ก่อนคนร้ายจะบล็อก ปิดช่องทางสื่อสารทั้งหมด และปิดเว็บไซต์ หนีไปเปิดเว็บไซต์ใหม่ เพื่อหาเหยื่อใหม่ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิด พันตำรวจเอก สิริวัฒน์ ดีพอ กล่าวว่า การเล่นพนัน สลากกินรวบ หรือหวยใต้ดิน ที่ปัจจุบันมีการพัฒนารูปแบบเป็นหวยออนไลน์ เป็นความผิดตามพรบการพนัน ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว บางคนแม้ไม่อยากเล่นการพนัน แต่อยากได้เครดิตที่คนร้ายอ้างว่าจะให้เป็นสองเท่า จึงยอมลงทุนโอนเงินจำนวน สองพัน บาท ให้คนร้าย โดยหวังว่าจะได้เงินคืนรวมกำไร เป็นเงิน สี่พัน บาท แล้วจะถอนเงินออกจากระบบทันที แต่ก็ไม่ทันกลลวงของคนร้าย ผู้บังคับบัญชาตำรวจกำชับเร่งสืบสวนดำเนินคดี สำหรับการหลอกลวงประชาชนให้โอนเงินดังกล่าวข้างต้น จะมีความผิดข้อหาฉ้อโกงประชาชน รวมทั้งพรบคอมพิวเตอร์ มาตราที่ สิบสี่ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในเรื่องการปราบปรามหวยออนไลน์รวมทั้งการพนันออนไลน์ทุกประเภท เป็นนโยบายทั้งของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยพลตำรวจเอก สุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บังคับบัญชาตำรวจกำชับให้ ทุกหน่วยงานในสังกัดเร่งสืบสวน ปราบปราม จับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมามีการจับกุมขยายผล ยึดทรัพย์ โดยเฉพาะเครือข่ายการพนันออนไลน์ขนาดใหญ่ได้อย่างหลายคดี